อามาระเบิดดิเก็บมาเก็บมาเก็บมาเก็บ
เฮ้ยฮอฮอเข้าตัวนึง
เออมัน
เฮ้ย
ตายสาม
ขึ้นอู่ดิขึ้นอู่ขอตัวทีเพื่อนหน่อยดิ
เลี้ยงนี่เลี้ยงเลี้ยงนี่เลี้ยง
ฮอยิงหน่อยฮอไปเลยไปเลย
ไหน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 
สามสองปาปาไปเลยปาไปเลย
ลงไม้หลังมาเก็ต
พี่ตู่ไม่ได้มันโดนทับ
ตายสี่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 
ใจเย็นค่อยเล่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 น
มันถอยจะมันหัวกูเดี๋ยวจะมันหัวกู
เฮ้ยหลังโพสตายหลังโพสตาย
มันปามันปา
หลังมันก็ตายหลังมันก็ตายโดนระเบิดในในบ้านนี้
เหลี่ยมนี้หกเหลี่ยมนี้
เจ็บเจ็บแล้วมาเจ็บหลังคา
ตายตายแล้ว
มันถอยมันแค่ถอย
หลังคาครับ
ข้างเลยเล่า
ปาระเบิดให้
ค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆ
เงินราคาแม็กสองตัว
ในบ้านในบ้านในบ้าน
เริ่มล้อมแล้ว
เด็ก
ตายคือตายเงิน
ตายแล้วบ้านตาย
ซอยตรงนี้น่ะ
บนบ้านบนบ้าน
ตาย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 
มึงกินตั้งนานแล้วทีม
ไอ้ควายกูไม่ได้มอง
กูบอกว่าคนมาคนมาเนี่ยไม่พูด
เยี่ยม
บนบ้านบนบ้าน
มันอยาก
ใช่ไม่ไม่ได้ยิน
มึงปรับเสียงกูดังๆดิ
กูปรับกูจะสุดอยู่ละไปไปมึงไม่ออก
ไม่มีมีบนบ้านบนบ้าน
โอเค
เดินแดงเข้านะ
ตาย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 สามแล้ว
สวยสวยสวย
ไอ้
เล่นช่วยกัน
เล่นช่วย
อยู่อยู่อยู่ข้างบ้านอยู่อยู่หลังบ้านเลยลงบ้านแล้ว
สับไฟฮอ
ไหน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 
อูอูรอก่อนอูอูอูอย่าเพิ่งดันเดี๋ยวเอาสไนยิงตัดให้
ตายมา
อย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดัน
ตายสี่ตายสี่ตายสี่แล้ว
โดดมาโดดมา
กูหาย
ติงหมดบ้านติงหมด
เต็มปิงเต็มปิงขึ้นราคาบ้านปิง
ตายตายฝั่งนี้หมดแล้วแล้วถ้า
เอาสไนลงเหรอผ่านเลยเพื่อนเอาสไนลงเฮ้ยรถมานะ
มาดิมาหากูดิมาหากูนี่
พี่บอลตีไม่ออกนะ
มานี่
เฮ้ยก็ผมตายอยู่หลังโรงพยาบาลเลย
ยิงโดนกูได้ไงวะยิงข้างหลัง
ว่าหลังโรงพยาบาลอ่ะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เดี๋ยวไม่
เก่าเลย
ไม่ใช่ละเวกันอยู่กูอยู่ข้างหลังยิงกูโดนได้ไงฮัลโหล
ตรงนี้นะ
พี่เอาสไนเลยลง
ฮะ
กูยืนอยู่หลังมันแต่มันยิงโดนกู
พี่เราแป๊บนึง
ไม่ใช่ละ
เซิร์ฟยังกลับ
หลังไหนทำไมเก่า
อ๋ออ๋อเซิร์ฟแม่งกลับชิบหายเลยเฮ้ยเพิ่งดิดกันนะเว้ยดิดยังไม่ออกเลย
ดูดูตีนพี่อ่ะมันยิงจากตรงนั้นแหละ
ไอ้คอมมันจะโป๊กทำไมวะ
เท้าชี้ไปแปดห้าน่าจะยิงจากสี่เรียกนนมาดิมาเป็นสองร้อยอ่ะ
ไม่พี่นนท์ไม่อยู่
สองร้อยสิบสามเมตร
โอ๊ยตั้งตั้ง
โอ้ยเหี้ย
ตั้งโลไว้
ตายหนึ่งแล้วอย่าโผล่นะใครใครใส่กล่อง
ดูสไน
ตายตายตาย
ไอ้ดูสไน
ตั้งโลแล้วพี่ตั้งโลไปแล้ว
ตายตาย
ไปเลย
เก็บของเลยเหรอ
ไม่เห็นสีบ้านของน้อยอ่ะ
พี่เอาอีกตัว
ใครใครใครใส่ครับใครใส่คัตตอมไม่ต้องเลยนะ
เอ็มสองร้อยหินสี่
ตายหนึ่งตัวพี่ตาย
ไป
เอาได้เอาได้เว้ยเอาได้เฮีย
จับเกินไหน
ไอ้ไอ้ไอ้ใครอยู่พี่จ๊อบไอ้ข้างหลังดาวินข้างหลังดาวิน
หน้าผมมีหลายตัวเลย
มันเก็บได้ยังวะ
เก็บแล้ว
เก็บแล้วเก็บแล้วปล่อยปล่อย
อะไรอย่างน้อยมันไม่มีเพชรช่วยตัด
กูไม่เล่นเลยนะ
สองชั้นหลายตัว
เออพอพอพอเก็บเลยเก็บเลยเก็บ
ฮัลโหลฮัลโหล
ไปไปไปรีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์
ไก่อะไก่อะหันหันช่วยหน่อย
ได้ได้ได้สองตัวดอมสองตัวดอม
หน้าหน้าหน้า
สองตัวดอมสองตัวดอม
หน้า
เฮ้ย
ถอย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 ก่อน
ไปต้นไม้ก่อนต้นไม้ก่อนตายหนึ่งดอม
ตายตาย
มาฉายจะตาย
ตายหน้าหน้า
หน้าหน้าหน้าตัวตายตายตาย
ระเบิดแล้ว
ดินแดงตัวนึงดินแดงตัวนึง
ตายหนึ่งดอม
อ่ะกูเข้าพี่
ผมเนียนจัดผมเนียนจัด ใช่
โรยหน้ากู
ตาย
เรียบร้อย
แน่
เออใครนะพี่
หลัง
เหี้ยแล้วเพื่อนหมด
ไอ้ที่ราคาพอดี
จะตายแล้ว
แม็กเลย
ตาย
เกต
เนี่ยอะไรแม่งกูตั้งโลกเลยไอ้ตัว
ไม่ถ้าลงจุดมาเข้าไม่ได้ฉีกเข้าไปหินสี่นะลงป่าโยมาฉีกฉีกเดินไปหินสี่
โอ้ยชัก
โอเคโอเคโอเค
แต่เข้าไม่ได้ว่ะบาโจต้องขี่หินสี่แล้ว
ฉีกหินสี่เลยฉีกไปเลย
พี่ไอ้ตัวยิงกูตายยัง
เล่นช่วยพี่
หินซี่เกิดตัวหนึ่ง
ใครคือฝันเอ็กชูวะ
ดินแดงเต็มเลยเอ้ยพี่พี่พี่คอมพี่คอมพี่คอมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พี่ดอมพี่ดอมต่อตั้งเข้าต่อตั้งเข้าต่อตั้งตายหนึ่งเอามาดิกูโดนกูโดนกูโดนพี่คอมไอ้พี่ดอมพี่ดอม
เฮียกูโดน
โอ้งอมอ๋อตายอ๋อตาย